You're listening to KU Radio Podcast.
Wonder Beauty มหัศจรรย์ความงาม รายการที่จะมาพบกับความสวย ความงาม สุขภาพ ที่คุณสามารถดูแลตัวเองให้สวยและดูดีได้ทุกวัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเรา3คนอีกแล้วนะคะ ฟางรัตนาพรมโนขาวค่ะ
ออมสุวิชาคิดการงานค่ะ
และจิ๋วชนะการภูศรีฤทธิ์ค่ะ
วันนี้นะคะเรากลับมาเคล็ดลับความงามง่ายๆ
สวยได้
แม้ไม่ค่อยมีเวลาค่ะ
จากสัปดาห์ที่แล้ว
ใช่
ที่เราพูดกันไป7เคล็ดลับ วันนี้เราก็จะมาต่ออีก
6เคล็ดลับ
ก็เท่ากับ 13เคล็ดลับเก๋ๆสำหรับสาวๆที่ไม่มีเวลา
13 เคล็ดลับ ค่ะ
เราไม่รีรอนะคะเราไปต่อเคล็ดลับแรกกันเลยค่ะ
ค่ะ
ระวังสิวบุกไม่รู้ตัวค่ะ คุณจิ๋วคุณฟาง
ค่ะ
สิวประจำเดือนหรือว่าสิวอะไรเอ่ย
คือ
แบบ
ไม่ว่าจะเป็น
มือที่แบบไม่สะอาด
แบคทีเรียสกปรกหน้าสกปรกหน้าโดนฝุ่นอ่า
วิธีแก้ยังไงคะ
ให้ใช้ทิชชู่นะคะ หรือผ้าสะอาดแทนค่ะ เพราะมือของเราเนี่ยเต็มไปด้วยแบบเชื้อโรคเนาะ
โอ้
อ่า
แบคทีเรีย
ใช
ซึ่ง่แบบทำให้เกิดสิวได้
ค่ะ ก็ งดใช้มือในการสัมผัสหน้า
แบบว่าเราเหนื่อยแล้วก็ปากมันก็สิวมาเลยจ้า
ใช่ ทั้งเหงื่อทั้งฝุ่นทั้งหลายอย่างนะคะ
ต่อไปนะคะ คือเคล็ดลับคอนซีลเลอร์ไม่ใช่รองพื้น
รองพื้น
บอกก่อนเลยว่าสำหรับสาวๆที่แบบไม่รู้ว่าคอนซีลเลอร์กับรองพื้นนะมันไม่ใช่ตัวเดียวกันนะ
ใช่ มันต่างกันยังไงคะ
ใช่ เพราะว่านอกจากที่เนื้อมันจะสีเหมือนกันอะไรคล้ายๆกันแล้วอะทุกคนอาจจะคิดว่าคอนซีลเลอร์คือรองพื้นรองพื้นคือคอนซีลเลอร์
ค่ะ อ่า บางคนเรียกแทนกันเลย
แต่ความจริงมันไม่ใช่นะคะทุกคนคือคอนซีลเลอร์เนี่ยคือใช้ไว้ปกปิดจุดด่างดำรอยคล้ำใต้ตารอยสิวต่างๆ
ใช่ ใช่ อ๋อ คือเฉพาะจุด
ใช
ใช่
่
อ่า
จุดที่เด่นๆอย่างเงี้ยอย่างเช่นรอยสิวอย่างเงี้ยเราไม่อยาก
ใช่แต่ ใช่ แต่ถ้ารองพื้นก็คือ
แต่ ทั่วหน้า
ทั่วหน้าไปก่อน
ใช่
แล้วค่อยมาเติมคอนซีลเลอร์ทีหลัง
แล้วก็แป้งฝุ่นอะไรประมาณนั้น
ใช่
แต้มจุดๆนะคะ
ใช่ ก็ทุกคนก็อย่าเข้าใจผิดนะคะว่าคอนซีลเลอร์ใช้แทนรองพื้นได้หรือรองพื้นใช้แทนคอนซีลเลอร์ได้แต่ก็รวมๆมันก็น่าจะได้หรือเปล่าหรือ
ใช่ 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 ไม่ได้
มันแล้วแต่คน
แล้วแต่คน
แล้วแต่คนใช่
แล้วแต่คนด้วยแต่สำหรับพวกเราสามคนคือมันไม่ใช่
ไม่ใช้ <laughs> ไม่ใช้ทั้งสองอย่าง
ก็คือรองพื้นก็คือจบรองพื้นก็คือจบ
ใช่ส่วนตัวแล้วคือถ้ามันไม่มีงานอะไรจำเป็นจริงๆคือไม่ใช้เลย
ใช่ก็คือแป้งฝุ่นก็จบ ก็คือมาทำงานมาเรียนเลย
แป้งฝุ่น เซรั่มครีมกันแดดจบ
จบ
อ่าฮะ
ใช่ ส่วนมากก็เซรั่มแล้วก็แป้งฝุ่นเลย
คือข้ามวันปุ๊บอนาซีดแล้วป่วยแล้ว
ใช่ คืออยู่ได้ไม่นานเลย
ใช
แต่ว่าเราก็ไม่มีสิวเนาะ
่
มันจะได้ไม่ อันนี้ไงไม่อุดตัน
ใช่มันไม่อุดตันถ้ามี
ใช่
อ่า
สิวก็จะเป็นสิวฝุ่นสิวประจำเดือนสิวนั้นมากกว่า
ใช่ก็ขึ้นทีละเม็ดสองเม็ดต่อ
อ่า
ใช่แต่ว่าสำหรับสาวๆที่ใช้คอนซีลเลอร์หรือครีมรองพื้นเป็นประจำอยู่แล้วก็เขาอาจจะมีเหตุผลของเขาอะเนาะหรือว่าเขาจะโอเคการแต่งหน้าแนวนี้
เดือน ใช่ ใช่เขาถนัดแนวนั้น แต่เราไม่ถนัดไง
ใช่ แต่เราก็ว่าเขาไม่ได้นะเพราะแต่งแล้วสวยอะ
แต่งแล้วสวยใช่
เราก็ต้องยอมเขา
คือจิ๋วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาทำยังไงให้ได้หน้าเนียนได้ขนาดนั้น
เออ คือฟังก็อยากไปแบบสอนหนูหน่อย
ใช่
แต่งยังไงคะพี่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่พวกบล็อกเกอร์ยูทูบเบอร์พวกเนี้ยเนาะ
เออ อยาก แต่งมาก
ใช่แต่เราก็แต่งไม่เป็น
แค่
ต่อไปนะคะยังไงคะคุณจิ๋ว
ค่ะต่อไปนะคะอย่าบีบแกะเกาสิวตัวร้ายเราเด็ดขาดเลยค่ะ
ห้ามไม่ได้เลยค่ะอันเนี้ย
ใช่คุณออม
มันคันมือใช่ไหมคะ
ใช่แค่แบบเราจับหน้าไปอ๋อต้องแกะแล้วใช่
มันเจ็บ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 คันคันใช่ไหม
ห้ามเด็ดขาดนะคะ
ใช่
ห้าม
ถึงสนุกยังไงก็ห้าม
ใช่ห้ามแกะสิวบีบสิวด้วยตัวเองเด็ดขาดคุณจิวคุณออม
ใช่
รักษายากนะ
เพราะ
ใช่ถ้ามันทิ้ง
เพราะว่ามันจะทิ้งรอย
ใช่ทิ้งรอยดำรอยแดงไว้รักษายากกว่าสิวจุดๆอีกนะ
ว่า เออ ทางที่ดีคือ
พบแพทย์ดีกว่าพบแพทย์ทางผิวหนังโดยเฉพาะเลยเคล็ดลับต่อไปนะคะที่คนไม่ค่อยมีเวลาก็คือแต่งหน้าทิ้งไว้ก่อนได้เลย
อืม อ่า อืม สำหรับสาวๆปาร์ตี้
ใช่
ประเภทสาวโสดและสวย
อ่า
ใช่
เหมือนพวกเราสอง้คน
เอ ย
แน่นอนว่าการแต่งหน้าไปเที่ยวกลางคืนก็คือจัดเต็มปะ
ใช่
ใช่
โอ้ต้องจัดเต็มแล้วปะ
ปังมาก
ปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง
อืม
ค่ะ
ขอแนะนำว่าให้แต่งก่อนสัก4-6 ชั่วโมงนั่นเองคุณเจียวคุณออม
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าในกรณีที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีงานเช้า
อ่ะ
แล้วต่อเย็นแบบมีงานทั้งวันอย่างเงี้ย
จ้ะ
อือฮึ
เราก็แต่งจัดเต็มไปเลยเราก็ไปเติมเติมเอา
ใช่ ตั้งแต่เช้า เราเติมได้ทั้งวัน
อืม
เพื่อที่เครื่องสำอางจะได้เซ็ตตัวและดูพอดีเป็นธรรมชาติด้วยค่ะ
แล้วก็แถมมีเวลาเหลือเฟือเพื่อแบบเลือกชุดเลือกรองเท้าอีกด้วย
อืม
อ่า
เคล็ดลับต่อไปนะคะยิ้มตอนทาลิปสติกคุณจิ๋วคุณออม
ค่ะ
ไม่เคย
อ่าเรา
หรอ
ไม่
จิ๋วก็ไม่เคยนะ
ก็แค่ทำแบบปากปกติ
ใช่ปากปกติ
คือ หรอแต่ฟังเวลาฟังไปแต่งหน้าถ้าจำไม่ผิดนะคือแบบเคยแต่งหน้าครั้งหนึ่งแล้ว
อือฮึ
พี่ช่างแต่งหน้าบอกยิ้มค่ะยิ้มเห็นฟันเลยแล้วเขาก็เลยบอกว่าหุบปาก
อ๋อ
เอาแล้วบอกให้เรายิ้ม
ก็
เอา
ยิ้ม
ยิ้มแบบไม่เห็นฟัน
ยิ้มอ่อนเหรอ
อ๋อยิ้มอ่อน
อ่อน
ใช่เขาจะได้เห็นรายละเอียดของปากเราว่าแบบมันต้องทาถึงไหนถึงไหนแบบถ้าทาแบบปากปกติมันแล้วแต่ปากคนหรือเปล่า
อ๋อ ค่ะ ค่ะไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าจิ๋วอะคือทาก่อนแล้วค่อยยิ้มทีหลังแล้วสำหรับเคล็ดลับสุดท้ายที่เราจะมาบอกท่านผู้ฟังในวันนี้ก็คือ
ผิวมือก็สำคัญ
อ่า
นอกจากใบหน้าเราแล้ว
ใบหน้าสวยแต่มือสากก็กระไรอยู่เนาะ
โอ้โห คุณออม
ก็ <laughs> อืม
แห้งกร้านไม่ได้นะจ๊ะ
ก็คือความสวยก็จะลดลงเลยทันที
บำรุงมือเราเสียหน่อยนะคะ
ค่ะ
ด้วยการใช้ hand cream กลับมาทำให้ ผิวเนี่ยดูนุ่มและน่าสัมผัส
ใช่เวลาหนุ่มๆสัมผัสมือเราอะเนาะเดินจับมือข้ามถนนอะไรแบบนี้ผู้ชายจับมือก็ ทำไมมือหน้าสวยแต่มือสากอ่า
เอ๊ะอย่างเงี้ย
ไม่ยากเลยใช่ไหมคะท่านผู้ฟังสำหรับอีก6เคล็ดลับสำหรับ
ใช่
episode นี้นะคะที่เรา3คนมาแนะนำท่านผู้ฟังนะคะ
ค่ะ
ที่รวมกันแล้วเป็น13เคล็ดลับสวยงามง่ายๆ
ใช่รับรองว่าผู้หญิงสวยเป๊ะทุกองศาแน่นอนถ้าทำตามใช่ถ้าทำตามที่เราบอกแนะนำไปวันนี้ค่ะสำหรับเคล็ดลับความงามง่าย
ถ้าปฏิบัติ สวยได้
แม้ไม่มีเวลาค่ะสำหรับวันนี้พวกเรา3คนสวัสดีค่ะ
ๆค่ะ สวัสดีค่ะ